วิธีการเชื่อมต่อลำโพง True Wireless หรือ TWS ของลำโพง AJ รุ่น X เก้าสิบห้า เชื่อมต่อยังไงมาดูกันได้เลยเลยคุณลูกค้าเปิดสวิตช์ลำโพงไว้ก่อนนะครับหนึ่งตัวของตัวลำโพง X เก้าสิบห้า แล้วเปิดที่ตัวอื่นนะครับ ช่องการเชื่อมต่อคือผ่านบลูทูธกดการค้นหานะครับให้ขึ้นตัวค้นหาคำว่า X เก้าสิบห้า แบบนี้อ่าเดี๋ยวเรากดโฟกัสแบบหนึ่งอ่า X เก้าสิบห้า แบบนี้นะครับก็สามารถกดเชื่อมต่อแบบนี้กันได้เลยพอกดเชื่อมต่อกันเสร็จแล้วเนี่ยตัวใน YouTube กันได้เลยอ่าเดี๋ยวเรารอระบบเชื่อมต่ออ่านี่ตอนนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราเปิดเพลงใน YouTube ก่อนได้เลยนะ อ่าตอนนี้เราเปิดเพลงใน YouTube แล้วนะเดี๋ยวเรารีเสียงก่อนแป๊บหนึ่งตอนนี้นะครับ volume ของตัวเพลงที่เราเปิดไว้เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด นะ อย่างที่สองนะครับคุณลูกค้ามาเปิดสวิตช์ตัวลำโพง X เก้าสิบห้า ตัวที่สองได้เลยนะครับอ่าตอนนี้เราเปิดกันเรียบร้อยแล้วนะ X เก้าสิบห้า ตัวที่สอง ปุ่มกด TWS จะอยู่ตรงนี้นะครับเราเชื่อมต่อตัวนี้เป็นตัวแม่ตัวแรกนะครับตัวที่สองนะครับเรากดปุ่ม TWS ที่อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับกดค้างไว้หนึ่งที อ่าตอนนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับพอกดเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเห็นไหมว่าเวลาเราลด volume นะครับ อ่าตัวระดับตัวตัวเลขก็จะลดลงหรือเราจะเพิ่ม volume นะครับ การปรับ volume ก็จะเพิ่มขึ้นอ่าเท่านี้นะครับในการเชื่อมต่อระบบ TWS ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใครสนใจวิธีการเชื่อมต่อ TWS ง่ายๆของลำโพง AJ X เก้าสิบห้า รุ่นนี้ใครชอบคลิปนี้ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับหรือใครต้องการสั่งสินค้ากับลำโพง AJ รุ่น X เก้าสิบห้า สามารถเข้ามากดสั่งซื้อกับร้าน เก้า X Smart Electric กันได้เลยของแท้มีพร้อมส่งแล้ววันนี้